นี่วันวันนี้ไปทำงานแนะแนวกันไหม
เออเอาดิ ไปที่ไหนนะ
เหลือเพื่อน ใจคณะศึกษานะ เอาไว้โดด
ไปโอเค
ไป
ไป
นั่นแหละ
เริ่มการเดินทางจากโรงเรียนคงคารามไปสู่แหลมผักเบี้ย
เฮ้ย เนี่ยโอ้ยก็ยังไม่ไกลแล้วเนี่ยดูจากแผนที่แล้วเนี่ยนี่ก็ห่างจากประมาณสัก เจ็ดกิโลถึงแหลมผักเบี้ย
ไม่ไกลอะไรมากหรอก
ไม่ไกลเท่าไหร่หรอก ที่อื่น สิบยี่สิบกิโล
โอเค ไปรู้ละไปต่อ
ไป
โครงการในพระราชดำริแหลมผักเบี้ย ตั้งอยู่ที่ ตำบลแหลมผักเบี้ย อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือ การศึกษาวิจัย ค้นหาเทคโนโลยีที่เหมาะสมในการแก้ปัญหาน้ำเสีย ระบบบำบัดน้ำเสียให้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ ในโครงการพระราชดำริแหลมผักเบี้ย มีด้วยกันสี่ระบบคือ หนึ่ง ระบบบ่อบำบัดน้ำเสีย สอง ระบบพืชและหญ้ากรองน้ำเสีย สาม ระบบพืชที่ชุ่มน้ำเทียม สี่ ระบบแปลงพืช ป่าชายเลน
งานรวมตัวกันมามา
โอ้ย ดูอะไรไม่สะใจเลย ขอดูอะไรอีกหน่อยไม่ได้ไงวะ
เออดูงั้นก็ดูต่อไป งานก็ไม่ต้องทำกันละ
ก็ดีเหมือนกันมามามากันแล้วแล้วไม่ทำงานเนี่ย
เซ็งจริง
เรื่องนี้ทำให้เราทะเลาะกัน รู้จักไหมความสามัคคีอะ ถ้าเป็นเงี้ย ยาก อยู่ด้วยกันอะยาก
เฮ้ย ไปทางแล้วปะ
แบงค์แบงค์จะไปไหนก็ไปไป
เฮ้ย ไม่มีใครเข้าใจเราบ้างเลยวะ เราแค่อยากทำให้งานเสร็จอะ
เนี่ย แบงค์อ่ะก็พูดถูกนะ เราอ่ะมาทำงานเราไม่ได้มาเที่ยว
อืม
งานที่ไหนบ้างที่เราทำแล้วไม่เหนื่อย มันก็เดินมาทุกงานแหละ
อืมทุกของมันละ
การฟังและการใช้เหตุผล เป็นการจัดการอารมณ์ที่ดี จะทำให้งานประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี และเกิดความสามัคคีขึ้นในหมู่คณะ
แบงค์ พวกเราขอโทษที่พูดแรงไปหน่อย
อืมไม่เป็นไรหรอก ไปทำงานต่อเฮ้ยนั่งก็ดีเดินมาตั้งนานเหนื่อยแล้ววะ
น็อตเหนื่อยเหรอเดินมาแค่นี้เหนื่อยใช่ไหมดูอย่างในหลวงของเราดิ
อืม
ท่านเดินมาท่านเดินตั้งตั้งหลายตั้งหลายครั้งทำเพื่อพัฒนาประเทศชาติประเทศชาติของเรา ท่านไม่เห็นบ่นว่าเหนื่อยเลยดูอย่างโครงการบำบัดน้ำเสียที่แหลมผักเบี้ยดิ ท่านไม่เคยบ่นสักคำท่านพัฒนาเพื่อให้เรามี อะไร วิถีชีวิตที่ดีขึ้นอ่ะ
อืม
อืม
อืมไม่เชื่อลองถามพวกเราดอยพวกเราพวกเราดอรู้รู้ดี
จริงไหม
นี่นะไอ้แบงค์
ดูอย่าง โครงการนี้ดิพัฒนา บำบัดน้ำเสียเนี่ย
อืม
ที่แหลมฉบังเนี่ย ดูอย่างโครงการนี้ดิ โครงการแหลมผักเบี้ย